ไปต่อกันที่มศวค่ะ ปลุกพลังพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเลิฟสวู นำโดยรองศาสตราจารย์ดรชลวิทย์ รักษาการอธิการบดีคนใหม่ ที่ตั้งใจจะพัฒนามหาวิทยาลัย ให้ตอบโจทย์สังคมและทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อเตรียมตัวให้นิสิตจบออกไปเป็นบัณฑิตที่พร้อมทั้งด้านวิชาการ และเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าแก่สังคมค่ะ
ก็มศวเองตอนนี้เราก็จะสารงานต่อนะฮะก่องานใหม่จะใส่ใจประชาคมมีค่านิยมเพื่อสังคม ไปกับคำว่า love L O V S อย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่แต่ว่าเรียนอย่างนี้ครับ love ตัวแรกคือจะเน้นเรื่องงานวิชาการเป็นหลักนะฮะเราจะมีหลักสูตร lifelong learning ในอนาคตชัดเจนแน่นอน ตอนนี้มีแล้วจะสานต่อมีมากขึ้น เราจะมีหลักสูตรที่เน้นว่าเป็นภาคอินเตอร์ให้เด็กเป็น global league นะครับเป็น global citizen อันนี้ชัดเจน เรื่องที่สองคือเรื่องของตัว O opportunity โอกาสของเด็ก โอกาสของคณาจารย์ โอกาสของมหาวิทยาลัย จะเปิดโอกาสให้กับเด็กได้รับทุนการศึกษามากขึ้น ส่งเด็กไปเรียนต่างประเทศมากขึ้น กลับมาเป็นอาจารย์ โอกาสในการที่จะทำให้เด็กเขามีโอกาสในการเข้าไปแข่งขันระดับนานาชาติมากขึ้น โอกาสในการหาทุนให้นักวิจัยมามากขึ้นนะครับ ตัวต่อมาตัว V value add ตรงนี้เราจะเสริมเติมให้มหาวิทยาลัยนี้มีศักยภาพเรื่องของพื้นที่ในการจัดระบบ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ หมายถึงว่า ทำให้การเรียนการสอนเนี่ยผ่านระบบ เอ ไอ มากขึ้น ห้องเรียน หลักสูตรต่างๆ ที่สอดคล้องกับเรื่องของการเรียนการสอนในเชิงเทคนิคนะฮะเราจะพัฒนาให้มากขึ้น ตัวต่อมาคือตัว E environment นะฮะ ถ้าถ้าท่านเข้ามาในมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ รถไม่วิ่งอยู่บนถนนเลยที่ที่ที่อโศกเนี่ยนะฮะรถวิ่งใต้ดินหมด แต่ยังไงก็ตามเรื่องต้นไม้จะมียังน้อยอยู่ งั้นปีปีนี้จะเป็นปีที่เราจะเน้น Green University ก็จะปลูกต้นไม้มากขึ้น แล้วทำให้ เป็นแลนด์ที่คนแล้วมีความสุข เด็กเข้ามาเรียนแล้วก็มีมีความสุขใจด้วย ผู้ปกครองเด็กเข้ามาเลือกคน มาดูแลในการจัดการพื้นที่ในเชิงกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทั้ง เอ ไอ แล้วก็เป็นที่ของของ healthy area ด้วย ส่วนที่ สาม คือเรื่องของตัว S Social Engagement ก็เรียนผู้สื่อข่าวว่า Social Engagement เนี่ยเป็นภารกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคม เป็นหลักชัยของมหาวิทยาลัยที่เราเน้น University for Society เราทำเพื่อสังคมนะครับ มิติในการเพื่อเพื่อสังคมเนี่ยทั้งในเมืองและในต่างจังหวัดนะครับ ในเมืองและในชนบท และในเมืองเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กลางในการประชุมนานาชาติด้าน Social Value อีกส่วนหนึ่งคือเราจะเน้นภาพใหญ่ว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะเป็นแกนกลางในการจัดสัมมนาในระดับสากลเป็นหับ ถ้าต่างประเทศอยากจะจัดงาน เ เรื่องของ Social Value เรื่องของคุณค่าทางสังคมเนี่ยมศวยินดีสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยใจกลางเมืองนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือโครงการอโศกองครักษ์โมเดลที่ทำเพื่อสังคม อโศกทำเป็นโครงการคนจนในเมือง คนด้อยโอกาสในเมือง ถ้าในต่างจังหวัดก็คืออโศกองครักษ์โมเดลทำเพื่อสังคมกับคนด้อยโอกาสทางสังทางสังคมในชนบท เช่นคนแก่ นะฮะ Aging Society คนจนคนจนในชนบทมีมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นภาพใหญ่ที่มหาวิทยาลัยนั้นจะเน้นมิติของการขับเคลื่อน ให้เด็กมี mindset เพื่อสังคม คณาจารย์มี mindset เพื่อสังคม งานวิจัยตอบโจทย์สังคมในบริบทต่างๆ ตามนโยบายท่านนายกสภาด้วยที่อยากให้มหาวิทยาลัยนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่รับผิดชอบคนในสังคมอย่างเต็มที่ เรารับนโยบายของสภาแล้วขับเคลื่อนงานมหาวิทยาลัยให้เต็มที่ที่สุดครับ